อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งๆให้กับจรัญ Channel ด้วยนะคะทุกๆคน
สวัสดีครับนานาทุกๆคนครับวันนี้ผมจะพามาทำนี่ครับ ป่นปลาทู ปลาทูยักษ์เลยนะครับตัวยักษ์เลยนะครับ นี่ครับ ก็ก่อนอื่นก็ ขอฝากด้วยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับทุกๆคนครับ ขอฝากเลยเด้อครับ ครับมาชมวัตถุดิบกันเลยครับนี่ครับวัตถุดิบก็มี ปลาทูนี่ทอดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พริก พริกสดย่างไฟเรียบร้อย แล้วก็ หอมแดงกระเทียมรากผักชีมะนาวนะครับ และก็ถั่วลันเตานะครับแล้วก็ ต้นหอมผักชีและเห็ดกับถั่วลันเตานี่เดี๋ยวผมจะเอาไปนึ่งนะครับ เครื่องปรุงก็มีน้ำปลาร้า ผงชูรสเกลือ นะครับมีไม่เยอะครับกับข้าววันนี้ มาเด้อครับมาทานน้ำพริกปลาทูด้วยกัน มาครับเรามาเริ่มตำพริกกันเลยครับ ครับมาครับนะครับเราก็มาเริ่มตำกันเลยครับขั้นแรกก็ขอใส่พริกนะครับ พริกที่ว่าเราไปย่างไฟเรียบร้อยแล้วครับกับไอ้กระเทียมและ หอมแดงนะครับรากผักชีเลยครับ มาครับเรามาตำกันเลยครับ ตำตำตำนะครับ ตำไปเรื่อยๆนะครับจนพริกละเอียดนะครับ นี่ครับก็ได้ละเอียดประมาณนี้นะครับหยาบๆหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็เราก็จะมาแกะปลาทูกันนะครับปลาทูตัวใหญ่ๆเลยนะครับ เนื้อแน่นๆเลยนะครับนะครับเนื้อเยอะมากๆเลยครับปลาทูตัวนี้ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ แกะปลาทูไปเรื่อยๆนะครับ เนื้อเยอะมากๆเลยครับ ตัวใหญ่ดี หลังจากนั้นก็จะเอาปลาทูใส่ลงในโครกนะครับ ที่เราแกะเรียบร้อย แล้วก็เอามาตำต่อครับ ตำไปเรื่อยๆนะครับ พอได้ที่แล้วเราก็จะมาเริ่มปรุงเลยครับขั้นแรกครับเกลือป่นนะครับหนึ่งช้อนเล็กนะครับ อันที่สองก็ผงชูรสนะครับหรือว่าผงนัวนะครับหนึ่งช้อนเล็กเหมือนกันนะครับ ตามไปด้วยนะครับรสดีหรือผงปรุงรสเหมือนกันนะครับ สองช้อนเล็กนะครับ แล้วก็น้ำปลาร้า สองช้อนแกงนะครับ แล้วก็มะนาวหนึ่งซีกนะครับ บีบลงไปเลยครับ แล้วก็เราก็มาตำกันต่อครับ พอตำได้สักแป๊บแล้วก็เอาน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่านี้เราต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่ไปสักครึ่งแก้วนะครับ แล้วก็ตำตำตำไปเรื่อยๆนะครับ เป็นอันว่า เสร็จแล้วครับแล้วก็มาตักใส่ถ้วยกันเลยครับ สีสันก็ หน้าตาก็น่าทานอยู่นะครับ มาเด้อครับมาทานด้วยกันครับ ป่นปลาทูแซ่บๆเด้อพี่น้อง ตกแต่งด้วย ต้นหอมผักชีโรยหน้านะครับ และก็นี่ครับเห็ดกับ ถั่วลันเตาที่เราเอาไปนึ่งนะครับ สุกแล้วก็มา ทานกับน้ำพริกปลาทูเลยครับ เป็นไงครับสีสันหน้าตาน่าทานไหมครับนะครับทานกับข้าวเหนียวนะครับ นี่ครับ ถั่วลันเตาของเรานึ่งสุกเรียบร้อยแล้วก็เห็ดครับ ผมก็จะขอตัวขอลาไปทานก่อนนะครับนะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันเด้อ